อู้ขาเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ โอ้โห ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้วอยู่ในป่านะคะ หลังเลิกงาน <laughs> เสื้อผ้าไม่ต้องเปลี่ยนเลยจ้ะ เพราะว่าป่าโล่งมากเลยเนาะ เราไม่ต้องบอกว่าขึ้นเขาลงห้วยเนาะ เราเดินแบบเก็บเห็ดชิวๆนะคะ ทุกคนดูข้างหลัง อันนี้คือเห็ดปลวกฝรั่งนะ เนี่ยค่ะ เห็ดปลวกฝรั่งนะเนี่ย ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ เลย โห มีแต่ตุมๆกันเลย มัน นี่ค่ะ โอ้โห แต่ว่าใดๆทุกคน ดูบลูเบอร์รี่ ใหญ่เบ้อเร่อเลย ดูนี่ ทำไมน่ารักแบบนี้ล่ะ นี่นะคะ ล้วงไปลึกๆก็เด้งขึ้นมาโอ้แต่ขาไม่ค่อยโอเท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้ อันนี้คืองามมากเลย แต่แก่แล้วอะ นี่นะ โอ้โห งาม น่ารักมาก ทุกคนดู มันกำลังจะโผล่ขึ้นมาเนาะ ขา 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 นี่ อันนี้น้องกำลังขึ้นนะเนี่ยดู นี่ค่ะ นี่ <laughs> นี่ โอ้โห มันได้ไหมล่ะเนี่ย เออแดดก็ส่อง ดูว่ามันแก่แล้วอะ แต่ขายังได้นะนี่ ดูค่ะ อุ้ยขาเห็ด เฮ้ย ดู <laughs> ยังกับนักมวย อีจ้า อืม อันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้เห็นไหมขึ้นลา นี่ ได้ ทุกคนดูฝั่งขวา อันนี้ไม่ใช่เห็ดปลวกฝรั่งอะเนี่ย เห็ดคู่เหมือนนะ นี่นะคะ เห็ดคู่เหมือนนะเนี่ย คู่เหมือนเห็ดปลวกฝรั่งอะดู อันนี้คือเห็ดปลวกฝรั่ง อันนี้คือเห็ดคู่เหมือนเห็นไหม อันนี้เซติกิ อันนี้เห็ดปลวกฝรั่ง ดูดอกเขา คล้ายกันเลยไหมเนี่ยค่ะดู คล้ายกันเลยเนาะ แต่ว่าตรงใต้ดอกมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ใต้ดอกมันจะอย่างเงี้ย แต่เห็ดปลวกฝรั่งไม่เป็นนะคะ ถ้าสมมติว่าดอกเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยไปเลยอะอย่างเงี้ยไปเลยอะเออ อันเนี้ยถ้ามันมีแบบคล้ายๆแบบใยแมงมุมอะให้คิดไว้เลยว่าเออมันไม่ใช่อะไรเงี้ยเนาะอืมเพราะมันจะเกิดเนี่ยเกิดด้วยกันเนี่ยแหละเนี่ยดูดีๆนะคะใครไปเก็บนะ แต่อันเนี้ยใช่ นี่อันนี้ใช่ ขวามือนี่ก็ใช่ นี่ นี่ อุ้ยขา เราจะเอาดีไหมล่ะโอ้ขาแบบเมื่อกี้ใหญ่เกินแล้วก็เหนื่อยเก็บนะ <laughs> นี่ สองตรงนี้สอง อุ๊ปส์ น่าจะมีอะไรข้างในนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีหนึ่ง นี่อู้ โอ้โหข้างหน้านุ่น ทุกคนดูดูมาหลบ ขาไปทางไหนก็ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นลูกแฝดแล้วก็นู่นพ่อแม่ แล้วก็ฝั่งขวา โอ้โหนี่กำลังออกเลยดู โอ้ยมันเล็กเกินเนี่ยดู โอ้ อันนี้ถ้าออกนี่อีกสองวันนี่ตรงนี้คือแบบอืม เป็นหมู่บ้านเห็ดเล็กๆเลยนะเนี่ยดูแต่คือแบบอะไรจะน่ารักขนาดเนี้ย <laughs> น่ารักมาก ก็นี่นะ อยู่ใต้มอสอย่างที่บีบอกไปอ่ะคือแบบคงจะเยอะอ่ะทุกคนอุ้ย ขออภัยนะคะโอ้ขานี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ถ้าเจอขาแย่มันก็จะโอ้โหค่ะอืมนะ ดูเปรียบเทียบดู อันนี้อะไรยังไงได้หรือเปล่า เอาได้ อันนี้บานเชีย โอ้บาน อูท่ากิน ทุกคนดูดอกนี้ และดูใหญ่มากเลยแล้วก็อ่อนนะอู้ขาเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ โอ้โห โคตรโคตรโคตรเห็ดปลวกฝรั่งทุกคนใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอาดอกเออปกตินะอันนี้อันนี้ว่าดอกใหญ่เลยนะอันนี้คือดอกใหญ่ที่เก็บ <laughs> ที่เก็บตลอดเนี่ยเดี๋ยวดูดอกธรรมดา <laughs> ดูดอกธรรมดาทุกคนดูขาโอ้โห โอ้โหทุกคน <laughs> เข้าใจแล้วทำไมหลายคนชอบเอ่อเก็บเห็ดปลวกฝรั่งเพราะว่ามันได้ลุ้นขานี่เอง ดู <laughs> งามมากเลย โอ้ เอาแบบนี้สักสิบดอกไป มองมาเห็นกลุ่มนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวดู โอ้ได้ดอกเดียวทุกคน ได้ดอกเดียวจริงๆ โอ้โห ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ยังสวยอ่ะ นี่ไง โอ้อันนี้ดอกสวย ขาเล็ก นี่ อ้าวสองอุ้ยน่ารัก โอ้ โอ้นี่ขาใหญ่ โอ้ โอ้ดีงาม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  ทุกคนอย่าลืมนะคะไอเห็ดปลวกฝรั่งเนี่ย มันไม่มีรสชาติเนาะอย่างที่บีบอกไปหลายคนคือเข้ามาปุ๊บดูคลิปปุ๊บ คอมเมนต์เลยรสชาติเป็นยังไงคะแต่จริงๆแล้วอ่ะบีจะบอกในทุกๆคลิปนะคะบีอยากจะให้ดูให้จบก่อนนะก่อนที่จะคอมเมนต์นะคะมันจะได้สนุกไปด้วยกันไงเออเพราะว่าบีก็จะแทรก ความรู้เข้าไปให้เรื่อยๆนะคะดูจะเต็มแล้วอะ มีดอกใหญ่ ตรงไหนให้เดินไป เราก็จะเจอดอกเล็กนี่โอ้น่ารักมาก นี่ เสียงสามเสียงสี่เสียงห้า ใช้มอสให้เป็นประโยชน์นี่ นู่นเห็นแวบๆโอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ยอ๋อ มันจะเป็นอีกเห็ดชนิดนึงก็ไม่กินเหมือนกันนะทุกคน โอ้ยดูข้างหน้า อย่างสวยเลยอะ โอ้ยไข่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  ใครเอาไข่มาทิ้งในป่าทุกคนดูสวยมากเลยอะแล้วก็ดูขวามือนะขวามืออันนั้นคือเห็ด อ่าผึ้งนะ แต่ว่าเราไม่เก็บนะคะ เราจะเอาเฉพาะเห็ดอันนี้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะจะมีกี่ดอก สอง สาม สี่แน่นอนใต้มอสก็มีแต่คือแบบเรามองไม่เห็นไงทุกคนอันเนี้ยมันโตแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็จะดู <laughs> ตอนแรกกะจะบอกเราก็ไม่เอาเอาค่ะดีมากเลย อืม แล้วก็อันนี้ นี่โอ้อันนี้ขึ้นลาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึง แล้วก็ ตรงนี้ อุ้ยอันนี้อย่าขึ้นเลยเพราะว่าสวยมากเลยดู โอ้ดูค่ะ เกือบขึ้นลา มันชุ่มน้ำเกินไปละมั้งเนี่ยตรงเนี้ยอืม นี่อันนี้คือเมื่อกี้นั้นเนี่ยที่เราได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยดูขาอีกทีหนึ่งดู อย่างน่ารักเลยอ่ะอู้ นี่ โอ้โหงาม ข้างหน้าอีก อะไรนะเมื่อกี้ โอ้โห นี่จ้ะ โอ้โหดูขาอ้าวสอง อุ้ยทุกคนดูขาเห็ด มันแฝดหรือเปล่าเดี๋ยวเฮ้ยน่าจะเป็นแฝดดู น่ารักมากดูค่ะ โอ้โหน่ารักสุดๆแล้วก็ข้างหน้าอีก นี่ แล้วก็ดอกนี้ แล้วก็ดอกซ้ายเดี๋ยวนะ ดอกซ้ายด้วยนี่ โอ้โหแล้วก็ข้างหน้าเห็ดขมดู เป็นล้านเลยเห็ดขมอ่ะดูเห็นไหม เห็ดขมทั้งหมดเลยค่ะ โอ้ยดู ดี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 แต่ว่าบีไม่ได้เก็บนะทุกคน ไม่ได้เก็บนะคะ อันนี้คือสี่ดอกเมื่อกี้ดูน่ารักมาก ไม่ห้าสิห้าดอกห้าดอก ห้าดอกสวยๆ งามมาก อันนี้ได้ไหม ได้ ข้างหน้าอีก นี่ข้างหน้า ได้ดอกเนี้ยละมั้งอยู่ใต้มอสเนี่ย ดูค่ะน้องก็จะพยายามขึ้นนะอุ้ยอยู่ข้างหน้าอีก ดูข้างหน้าข้างหน้า ไปไป อุ้ยถ้าฝนตกนะ ฝนตกรอบเดียวแค่นั้นแหละ ฮึม ดอกขาเล็กมาก ดูกลุ่มนี้ดูกลุ่มนี้ โอ้โห แต่ว่าน้องดอกเล็กมากเลยอ่ะดู นี่ค่ะ เดี๋ยวนิ่มๆอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงดู วันนี้ไม่ได้ อ้าวขานิ่ม นี่ค่ะ แล้วก็ข้างหน้านี่ นี่ นี่ มีอีกไหม ดูดอกมันแก่ไปหมดแล้วอะ นั่นคือเห็ดผึ้งหวานใช่ไหมทุกคน ผึ้งหวานใช่ไหมเนี่ย เอา ไม่มาออกอยู่ดอกเดียวละจ้ะ โอ้โหแน่น อู้ ขา อืม อืมขาดีมาก แค่นี้พอเลย ดูค่ะดีงาม อันนี้มันอ่อนอยู่นะเนี่ย นี่ดู ยังอ่อนอยู่เลย มันอาจจะโดนเขม่าหรืออะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะอืมนี่ งาม อืมดอกอูทากสะอุ้ยนี่ไง นี่ เห็นแวบๆอะ ข้างหน้าอีกข้างหน้าอีก นั่นอีกดอก โอ้โหถ้าไม่เดินมาใกล้ๆจริงๆก็จะมองไม่เห็นเลยเนาะโอ้โหทุกคนอันนี้ดูเหมือนว่าขาน้องจะแบบพึ่ม ดูค่ะ โอ้โห งามโอ้ยชอบแบบนี้มากๆมากๆ กลุ่มนี้ล่ะว่าไงทุกคนเหมือนมีคนมาตัดหรือว่าเป็นรอยเก่าบีตัดเอาจำไม่ได้เลย ว่าเดินไปถึงไหนมั่ง เนี่ยค่ะ ดูขาโอ้โหงาม หรือว่ารอยตัวเองตัดนะ จำไม่ได้จริง อันนี้ลื่น ความลื่นของน้อง นี่โอ้ขาขายาวเฟ้ยเลย โอ้ความแดดส่องดูทุกคน แดดส่องมองไม่เห็นเลยเนาะดูค่ะ โอ้ เห็ดนะนี่เกือบเหยียบ เกือบเหยียบดูค่ะ อืม ได้ไหมเนี่ย ทำไมดูนิ่มๆล่ะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่ง ว่าได้หรือเปล่าดู งาม อันข้างหน้านั้นน่ะเหรอเดี๋ยวดูกันนะ ทำไมมันเหมือนมีตัวอะไรมากินมัน ได้ครึ่งหนึ่ง อันนี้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 น่าจะขาใหญ่นะเนี่ยดูจาก รูปทรงละ ดู ดีงาม น้ำลายไหลตลอดอุ้ยอันนี้ขึ้นลาจ้ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตัดขาช่ำแต่คือตัดแบบเดียวนะเพราะว่าเห็ดมันสะอาดอยู่แล้วไงทุกคน จะบอกว่า สองดอกนี้งามมาก อ้าว มีอะไรกิน สักอย่างอ้าวได้ดอกนี้ โอ้โหดูค่ะโอ้ perfect สุดๆดู ความป่า เป็นอะไรที่มองยากมากเลยถ้ามีเห็ดอะทุกคนดู มันแดดอะเออ นี่เนาะ แต่สวยงามมากๆเลยเนาะ ทั้งเราเห็นแวบๆน่าจะใช่ใช่จริงๆด้วย อยู่ข้างเห็ดอันนี้เลย เห็ด เห็ดขมอะโอ้ขาอู้ อู้ งามอืม อืม งามอีกแล้ว งามอีกแล้ว เต็มตะกร้าต้องได้ถอดเสื้อหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูดอกนี้ เนี่ย โอ้โหขา ดูค่ะ โอ้อย่างงาม ดอกนั้น เดี๋ยวดูกันนะ ว่ามันโอเคไหม ไม่โอเค ทุกคนดูกลุ่มข้างหน้า โอ้โห อย่างเยอะอ่ะ ดูค่ะ เราจะได้กี่ดอกอะ แก่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตรงนี้ก่อน นี่ ขวา อุ้ยนี่แห้ง แห้งน่าสงสารมากเลยเห็ดอะ ตอนนี้ต้องการน้ำด่วน แต่ว่าฝนก็กำลังจะตกนะคะ อืม ดูขาเห็ด โอ้ย ไอ้ดอกอะแห้งแต่ขาก็ยังมีความชุ่มชื้นบ้างอะไรเงี้ย เออ อันนี้ได้ไหม ได้ อืมได้แค่นี้ทุกคน ตรงนี้ได้แค่นี้สองสี่หกแปดดอก แค่แปดดอกมียี่สิบกว่าดอก ก็ไม่เป็นไร โอ้ไป สวยงาม โอเคทุกคนในวันนี้นะคะบีก็ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าล้นตะกร้าอยู่นะว่าไปแล้วตะกร้าใหญ่ด้วยเนาะ ก็บีกลับแล้วนะคะบีจะไปดูไอซ์ฮอกกี้ทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เช่นเดิมนะคะถ้าชอบคลิปที่บีทำนะเพื่อเป็นกำลังใจให้บีนะคะบีขอบคุณมากที่ติดตามตลอดมาเลยขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ทุกคน อ่ะเอาจริงใครอยู่ใกล้มาเอาไปกินไปนี่ เยอะมากๆเลย เยอะสุดๆเลย คลิปหน้าขอเป็นต้มยำกุ้งนะคะ ขอไปสดร้อนๆนะเอาจริงนี่ งามมาก อืม อืม ดีงาม ดีงามสุดๆ โอ้โห ดูค่ะ กลับ บาย ขอบคุณป่านะคะ สวยงาม